การรถไฟออกมายืนยันนะคะว่าผู้โดยสารทุกคนค่ะมีสิทธิ์ที่จะจองตั๋วโดยสารล่วงหน้าอย่างเท่าเทียมกันนะคะไม่มีนโยบายให้สิทธิพิเศษแก่ผู้ใดทั้งสิ้นค่ะ การรถไฟแห่งประเทศไทยชี้แจงถึงกระแสในสื่อสังคมออนไลน์ค่ะที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะไปโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภค โดยระบุว่าเคยได้ยินมาว่ารถไฟไทยมีการล็อกตั๋วจองให้กับบรรดาบริษัททัวร์ใครเดินทางตู้นอนบ่อยๆก็จะเจอกับชาวต่างชาติเกือบทั้งตู้แล้วก็เป็นทีมจากทริปเดียวกันโดยเฉพาะสายเชียงใหม่เกือบทั้งตู้นอนทั้งขาไปและขากลับคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ชาวต่างชาติเหล่านั้นจะจองกันเองแน่นอนซึ่งเจ้าของโพสต์เองเนี่ยรอจองตั๋วรถไฟชั้นหนึ่งผ่าน D-Ticket ตั้งแต่เที่ยงคืนวันที่ 15 กันยายนเพื่อเลือกเดินทางในช่วงเทศกาลวันหยุดยาว 13-15 ตุลาคมแต่ไม่สามารถจองได้ เรื่องนี้นายเอกรัฐศรีอารยันพงศ์หัวหน้าสำนักงานผู้ว่าการรฟท.ชี้แจงค่ะว่าจากข้อมูลของผู้โพสต์นะคะที่เริ่มจองตั๋วโดยสารตั้งแต่เวลา 0:01 น.ของวันที่ 15 กันยายนแล้วไม่สามารถสำรองที่นั่งได้เนื่องจากโดยปกติเนี่ยการรถไฟจะเริ่มเปิดจองตั๋วโดยสารพร้อมกันทุกช่องทางทั้งผ่านทางระบบออนไลน์ D-Ticket และผ่านสถานีรถไฟทั่วประเทศเริ่มตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไป ดังนั้นหากมีการจองก่อนเวลาดังกล่าวจะไม่เห็นที่ว่างในระบบค่ะซึ่งสาเหตุที่การรถไฟเปิดจองตั๋วโดยสารล่วงหน้า 30 วันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ก็เพื่อต้องการให้ทุกกลุ่มอายุสามารถสำรองที่นั่งได้ในเวลาที่สามารถเข้าถึงได้อย่างพร้อมเพรียงกัน การรถไฟยืนยันค่ะว่าไม่มีนโยบายแล้วก็ไม่มีการให้สิทธิพิเศษการสำรองที่นั่งให้กับบริษัททัวร์หรือว่าชาวต่างชาติเป็นกรณีพิเศษทุกคนมีสิทธิ์ในการจองและใช้บริการรถไฟเท่าเทียมกันและจากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นในรายชื่อผู้โดยสารขบวนรถดังกล่าวก็ไม่พบรายชื่อคณะทัวร์หรือคณะชาวต่างชาติจองเป็นจำนวนมากแต่อย่างใด นอกจากนี้นะคะตามข้อมูลในการเข้าระบบจองตั๋วโดยสารล่วงหน้าของวันที่ 15 กันยายนเพื่อจองการเดินทางวันที่ 15 ตุลาคมซึ่งตรงกับช่วงวันหยุดยาวสุดสัปดาห์ทำให้มีผู้ใช้บริการเนี่ยเข้ามาในระบบออนไลน์จำนวนมากประมาณ 300,000 รายค่ะแต่การรถไฟมีที่นั่งสำรองให้บริการเพียง 20,000 ที่นั่งเท่านั้นโดยเฉพาะตู้โดยสารชั้นหนึ่งของรถชุดใหม่ CNR มีให้บริการในแต่ละเส้นทางเพียง 12 ห้องซึ่งการรถไฟรับทราบความต้องการของผู้โดยสารที่มีจำนวนมากขึ้นจึงอยู่ระหว่างขั้นตอนจัดหารถโดยสารเพิ่มให้เพียงพอกับความต้องการค่ะ